ค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับเพียรกินแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้คิดอยากบักม่วงป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอีหลาแซ่น้ำเกลือมาเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้ย มาเด้อมาเด้อจ้ามากินนำอีหลาค่ะพ่อแม่พี่น้องเมืองแก้ว แหมเป็นตาแซ่บคักเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เอาเอื้อยแก้คาวแหน่
มีแก้คาวบ่
เออ
คนที่รู้ใจพ่อแม่พี่น้องคะ แม้แต่กินบักม่วงก็ยังกินแบบนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าว่าให้อีหลาเด้อจ๋ามามามากินนำกันค่ะมื้อนี้คิดอยากกินส้มมันเป็นบ่ส่วง แซ่บ <coughs> แซ่บค่ะพ่อพี่น้องเอ้ยมามาจ้ามากินนำกัน ทักไป ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวมาเด้อจ้ามากินนำอีหลาจ้าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวก็ดีมามาจ้า ยั่วๆบักม่วงป่าพ่อแม่พี่น้องคะขอประทานโทษได้หลายใส่มือหยุมเอา มือพี่เป็ดค่ะ หอมคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนปลาแดก คิ้ว ลมแฮงแฮงพ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ่นน่ะค่ะ ต้นไผ่ลมแฮงอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก แจ่วอยู่ทางใต้ แซ่บคัก หน้านี้หน้าบักม่วงพ่อแม่พี่น้องค่ะ บักม่วงป่าเด้อจ้ะ ตอนปลาแดก แซ่บคัก มันเป็นคือบ่ส่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาแต่เฮ็ดงานเมื่อยๆจัดนี่เข้าไปตาตีเลย ซดเบิ่งจักบาทเบิ่ง ตอนปลาแดก ลมแบบแฮงพ่อแม่พี่น้องจ๋า แฮง มื้อนี้ลมหนาวแฮงพ่อแม่พี่น้องค่ะ แซ่บคัก เดี๋ยวเบิ่งรสกันไปนะพ่อแม่พี่น้องค่ะ บ้านไกลทางพ่อแม่พี่น้อง อ้าว
เอาอีกแน่จักหน่อยหนึ่งเอื้อย
ไม่นะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อุ้ย ผู้เสิร์ฟก็ได้ใจค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาดนี้ละวัดก็สิหงายดังทวนทวน เพิ่นก็สิว่าให้เขาได้เนาะ อุ้ย แม้แต่กินบักม่วงก็ยังเป๊ก อย่าว่าให้ข่อยเด้อ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก เข้าใจอยู่บ่ค่ะ จวด เอาสองเทื่อซะพ่อแม่พี่น้องคะ น้องเฮ็ดให้ อุ้ย หลายพอโล มื้อปิดท้าย
อิ่มแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไปเลยบ่
จ้า ไปแล้วเด้อ
น้องสาวเพิ่นมากินนำค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ข่อยส่ง <laughs> ตอนปลาแดก หน่วยได้ที่ผ่านะคะ ที่หาหน่วยผ่า ย่อย หมาเห่าค่ะ แจ่วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอาข้าวคั่วใส่น้ำหอมหอม ขาดอย่างเดียวเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หอมแดงค่ะ หอมแดงเบิดพ่อแม่พี่น้อง ขาดคัก แซ่บ ตอนปลาแดก น้องสาวว่าส่งซิกว่าจ่งไว้ให้กินแหน่เด้อ ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก่อนปิดคลิป อีกจักโบกพ่อแม่พี่น้องจ้า งวกซ้ายงวกขวา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เบิดอย่าว่าอีหล่าเลยค่ะ ลูกสาวกับลูกชายน้อยแม่ จ่งไว้ให้กินแหน่เด้อจักหน่อย ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามให้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ